โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่เซิร์ฟเวอร์เบบี้นะครับ ตอนนี้ก็มันเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่เลยนะครับผม นี่นะ นี่ก็โปรโมชั่นนะโปรโมชั่นหน้าเปิดใหม่นะผม เปิด ห้าสิบหก นาทีที่แล้ว ติดตามนี้เลยนะทุกคน มา เล่นให้ดูเลย เดี๋ยวลอง test กันนะเฮ้ยคนมีนะนะ คนมีละ ลงฟอตตี้แล้วนะ มาแล้ว
แอดของให้กูอีก
แอดมิน เลขไหน เลขไหนใครจะตีแกแอดมินบอกเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเสิร์ฟไปที่นี่ก่อนเลย
ทุกคนตามนี้นะ
เอ้พันจะเยอะพัน
เส้นนี้ก็ตามนี้
แอดมินอะเอาเวลาเล่น
ลุงผมพัน
ปิดเสียงนะนี่นะ อันนี้ก็ อันนี้เซต เออในเซตอะไรวะ อันนี้เซตห้าสิบนะ เซตห้าสิบ อันนี้ก็ เซต เซตอะไรวะ เซตสามร้อยนี่เซตพันนะดูนะ มา เดี๋ยวเราจะ จัดเซตสามร้อยไปเล่นก่อนแล้วกันนะ ชุดหนึ่ง ชุดเขียว ลองจัดเซตสามร้อยไปเล่น ใช้แม็กอะไรเนี่ย กดแม็กแล้ว โอ้ใช้เด็กไม่ได้หรอ ใส่กระเป๋าแบบ ต้องน่าจะกด เอ้า โหไปอัดคลิปไปเยอะ นี่กดแม็กละ กดแม็กแป๊บ มาเดี๋ยวลองเซิร์งนิดนึงนะ เปิดเสียงนิดนึง มา
เดินสามร้อยลุมแตกกูฮา
นี่เซตพันทุกคน
ตายเหี้ยเจอกูหันสวนคนละเม็ดสองเม็ดก็ร่วงละ
กู ในโพสต์กูรู้เองกูอยากโดนตี
เฮ้ย เซตพันว่ะ อุ้ย
อยากโดนทำแบบเข้าคา
เป็นคอมแบกแม่มึงอะ
ตึงเหงาตึงเหงาตึงหน่อยพันอยากแตกตึงเหงาพันอยากแตก
ไอ้มินฟังกูนะตามกูมากูจะหัวชุด
เดี๋ยวกูมี
ตามมาสิ
จากมี
นำนำพ่อหนุ่ม
เลือดสักแผลแล้วล่ะ
ไอ้มินถ้ากูแตกมึงต้องแตก
กูอยากมีไว้อยากมีสักเลือดสักหนองอะไรเงี้ย
เฮ้ยไอ้ยิมบนหนอง
เขาจะพันหนองนะทุกคน
ตึงเหงาพันอยากแตก
ตูดมึงหนองใน
ไอ้มิน
ควาย
พันมารีดหัวมึงเป็นตั้งแอนนะเว้ยเด็กแง่แง่แง่
กูอยากมีว่ะแบบ
จริงหรือเปล่า
อะไรเงี้ย
จริงหรือเปล่า
ระวัง
โดนคัมแบ็กเข้าคออะไรเงี้ย
มึงจะโดนคัมแบกอะเนาะ
ไม่รู้ว่าได้นะเนาะเสียว
กูจะตาย
มาดิมึงก็ขึ้นมาสิเองกูอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีพันวิ่งขึ้นแบบพัน
ไอ้บื้อ
เลยอ่ะ
บื้อตามมาน้อง
เจ็ดโดนคัมแบ็กเข้าคออะไรเงี้ย
อดีตรวบ
มึงสร้างแคนแล้วเหรอเพิ่งเปิดมึงสร้างแคนแล้วเหรอ
อะไรนะ
เพิ่งเปิดที่พวกมึงสร้างแคนกันแล้วเหรอ
ชิวครับ
ขี้เกียจตี
ชิว
ขี้เกียจตีขี้เกียจตีเฉยๆเลยข้างไอ้เหี้ย
แคนกูจะเป็น number one number two ของเธอครับแบ็คมูนนะรู้จักอัปเปอร์
จะแคมเฮีย
เฮ้ยใจเย็น
ตายได้ไงวะเฮ้ย
เฮ้ยไอแอดมึงมึงมีพันนะกูถามจริง
เฮ้ยมึงเฟิร์มมาแชร์กลุ่มรอเลย
กูแชร์เลยแต่
ให้แอดอีกคนหนึ่งทำให้
แอดมินมันบื้อเอ้ย
ลองบื้อนะ
โทษแล้วกันแอดมินมึงแจกแม็กกูดิ
ใจเย็นๆดิโอ้โหทำระบบยังไม่เสร็จเลยมึงดูชุดดิเหี้ยตัวเบลเลอร์เลย
ปิดปิดเซตมีไหมวะ
กูโดนลุมเว้ยกูโดนลุมเว้ยกูได้แตกสองยิงพันได้แตกสองอ่ะ
แอดมีมีมีนี่ป่ะมีปิดเซตป่ะ
อะไรนะ
ปิดเซตอ่ะ
ไอ้ปิดเซต
ปิดเซตปิดปิดเซตให้เรามองไม่เห็น
ไม่เซตมอชนซ่อนเซตอ่ะ
ต้องเขียนว่าอะไร
ไม่สามร้อยแล้ว
ต้องเขียนว่าอะไรแอดมิน
ไม่
ยังไม่ได้ทำ
ระบบซ่อนเซตไหม
โอ้โห
ยี่ห้า
ไปแอดของให้ดิเฮ้ยแชร์กลุ่มให้เราเฮ้ย
ไม่ต้องแชร์เลยแอดแจกคนออนนี่คนละร้อยเซตไป
เออมึงอย่าบื้อดิแอดเซิร์ฟก็เพิ่งเปิด
แม่มึงอ่ะนี่คน
มึงส่งพันดิวะ
เอาเอาพันแตกเอาเอาพันแตกไอ้เหี้ย
พันแตกกูได้
แตก
วนทำวนรอเลยพันแตกพันแตก
ไอ้มินตามกูมาดิ
แตกแม่มึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนสามร้อยลูกเดียวตาย
สามร้อยแตก
เหี้ยสามร้อยโคตรแรงกูบอกเลยเหี้ยดูทันแป๊บเดียว
มันโปงก็แบนดิ
แบนแม่แบนพ่อ
ตามมา
มายิงนี่มายิงเหมือนโปเลย
ใคร
ไม่มีของอ่ะ
ไอ้มินตายกันต่อมึงมึงตายไอ้มินตายกูว่าแล้ว
ฮาตี้ครับฮาตี้ฮาตี้ฮาตี้
ยิงเหมือนโปเลย
โง่ไม่ตายเหี้ย
ให้ใครมีเพชรพันผมขอให้ดิ
ทำไมลูกลูกเซิร์ฟกูโง่จังวะ
แอนแอนยังไม่ตอบอ่ะ
ทำไมลูกเซิร์ฟกูโง่จังวะ
โง่พ่อมึงอะมึง
ลองไปสามร้อยนะทุกคนนะไม่ไหวว่า safe zone พันแตกไปแล้วหนึ่งลองดูดิเขาเล่นเซตอะไรผมชั่นตามแม่นะเมื่อกี้แม่งสะบัดไม่โดนเนี่ยก็เซ็งเซ็งเลยแชร์กลุ่มได้โปรพันนะทุกคนแชร์กลุ่มสามกลุ่มน่าจะนะอ๋อที่เป็นไหนนี่ เขาดิดว่ะ เขาดิดเขาดิด เขา safe zone แล้วนะ โหลดช้าปะ
แม่กูทำไงอะแม็กกูหมดอะ แม่กูยิงไงแม็กกูหมดอะ
เออก็เรื่องของมึง
ไอ้เหี้ยตอน
มึงไง ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ล้นโปไอ้ล้นโป
อุ้ย โอ้อะไรอะลุมทำลายโหลนี่เหี้ย
ปากกาออกเว้ย
เฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้ามาเล่นมุมมาเล่นมุม
โอเค
พี่
โหลไม่
พี่คนเนี้ยพี่คนเนี้ยก๊อตเกินเอาตอนผมใส่แม็กนะตัวเนี้ยโคตรก๊อตไอ้เหี้ย
อะไรเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
หาย
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะโง่เองครับเปล่า
กูอะไรสัตว์บ้านอยู่ไหนวะไอ้สัตว์เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
โง่เองครับเปล่าโง่เองครับเปล่าเหี้ย
ใครวะแอดมินเหรอ
โง่เองครับเปล่า
ปิดเสียงมาแล้วนะ พี่พันพัน รูดยังไงดีวะพัน พี่พี่มันโดนมันเดียวแตกเลยพันเนี่ย มือมันมันอ่ะ พันแตกพันแตกดิ ผมไปรอรูดด้วยทุกคน เฮ้ยอันนี้อันนี้รูเชิงว่ะ เอาพันแตก เอามันแตก โอ้ซ่าน เฮ้ยโอ้โห
ไม่ต้องเรียกแล้วเก็บของกลับบ้างเลย
จบเลย เสร็จเลย โอ้จัง มาจัดเลย ปึ๊บ มันอยากเข้าโพสนะโพสได้ เฮ้ยพันแตกดีกว่า เก็บได้พันทุกคน เฮ้ยแตก อุ้ยพัน เออเออได้พัน เอาพันแตกไหม อืม ไม่อยากเล่นพันว่ะอยากให้เกลื่อนเซิร์ฟแน่หรอก ของเซตพันน่าจะมีราคานะ สามร้อยเลยเนาะ สามร้อยก็มันละ เข้าโพสได้ได้นะต้องเข้าโพสได้ได้ไปเลยไป อุ้ย เราวิ่งเป็นไก่เก็บของเดี๋ยว เราจะได้พันไหมนะ อ๋อ ไม่ได้ได้อะพันก็เราไปหนึ่งหนึ่งดีกว่าปะ หนึ่งหนึ่งพัน นี่มีคนด้วย มีคนด้วย ตามมาก็น่าจะได้โปรสามร้อยนะ เอ้าดิด อะไรดิดทำไม เราไม่มีหัวว่ะเซ็ง มา เล่นโลนี้ดีกว่า ไปไม่ได้ มา มีเปล่าน้อง เฮ้ยมันมีพันทุกคน เอาวะ อะไรน้อง แต่พี่ไป
ไอ้ยาชิคหายแล้ว
เป็นเดียวทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมกดติดตามกันด้วยครับบ๊ายบาย